เข้าทางหลักนะคะก็ต้องดูรถทางด้านซ้ายนะคะ ด้านหน้ามีรถช้าอยู่นะคะเราก็ขับไปชะลอชะลอความเร็วไปตอนนี้เราดูทางด้านซ้ายและเช็คขันข้ามไหล่อีกครั้งหนึ่งว่างนะคะเราก็ให้สัญญาณไฟและเปลี่ยนเลนเข้ามาก็ขับตรงไปนะคะแต่ว่าด้านหน้ามีรถช้านะคะเราก็ชะลอแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ช้าอยู่นะคะแต่ก็ดึงตัวให้ห่างแล้วก็รีบแซงให้พ้นไปมีรถบรรทุกนะคะน้ำมันจอดให้สัญญาณไฟฉุกเฉินอยู่และมีรถเหมือนจะออกมานะคะแล้วก็
อืม
ข้างหน้าก็ให้สัญญาณไฟนะคะที่ป้ายลาดหลุมแก้วนะคะตรงไปกับปทุมธานีสามโคกเลี้ยวซ้ายเราไปทางไหนคะอาจารย์
อ่า อ่า เราไปเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
เราเข้าเลี้ยวซ้ายนะคะ
อ่า
เราก็ดูรถด้านซ้ายเรามีมอเตอร์ไซค์จะแซงอะไรขึ้นมาไหมไม่มีนะคะเราก็เปิดให้สัญญาณไฟมองข้ามไหลแล้วก็ออกตัวไปข้างหน้ามีรถจะออกมานะคะเราก็ชะลอให้เขาขึ้นมานะคะเพราะว่าเราดูข้างหลังแล้วไม่มีรถนะคะอยู่ในระยะที่ปลอดภัย และด้านข้างมีรถจอดนะคะและมอเตอร์ไซค์ดูท่าจะเบี่ยงหลบเราเช็คข้างหลังไม่มีรถเราก็ให้สัญญาณไฟหลบนิดนึงนะคะ แล้วก็
อืม
ข้างหน้านะคะ
อืม
ไปได้เหรอคะอาจารย์
ได้ได้ได้เออเออ
อ๋อเดี๋ยวเราจะออกซ้ายไปนะคะเราก็ให้สัญญาณแล้วเราเช็ครถ
อ่าดี
ด้านหลังแล้วไม่มีนะคะเราก็ค่อยๆไปเป็นป้ายปทุมธานีนะคะตามป้ายไปนะคะ ก็ ด้านหลังมีรถตามมานะคะก็เขาก็อยู่ในระยะที่ปลอดภัยอยู่นะคะเขาก็เห็นเรา ทีนี้ก่อนจะขึ้นทางร่วมทางแยกนะคะเราก็ต้องเช็คด้านขวาของเรามีรถมาไหมถ้ามีเราก็ปล่อยให้เขาไปก่อนนะคะอ่านี้มีทางมีเลนของเรานะคะเราก็ขึ้นมาเข้าทางหลวงสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะไปปทุมธานีอีกหนึ่งกิโลเมตรปากเกร็ดอีกสิบแปดกิโลนะคะด้านหลังมีรถตามมาไกลๆนะคะเราก็
เราเปลี่ยนที่ปั๊มมานะพอแยกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเนาะเข้าในซอยมันจะเปลี่ยน
เปลี่ยน เลยเลยเลยไฟแดงไปเลี้ยวซ้ายละค่ะ
เออมันมีตรงนั้น
อ๋อค่ะได้ค่ะ
พอ refresh นี่ก็ ผมดูแล้วโอ้โหเกิดโอกาสเกิดยากแล้วถ้าขับรถอย่างนี้
ค่ะก็อันนี้เราก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะมีมีรถตามมาด้านหลังแต่ไม่เร็วมากด้านหน้านะคะมีรถน่าจะติดรถที่จอดนะคะเขาก็อาจจะเบี่ยงเลนเข้ามาเราก็ชะลอความเร็วนะคะ อ่าด้านหน้าเป็นป้าย ทางแยกข้างหน้ามีอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะก็จะเป็นแยกไฟแดงนะคะ
อืม
ก็ตอนนี้สัญญาณไฟเป็นไฟเขียว
อืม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 
แต่ว่าเราเราต้องตรงเลยไปไหมคะหรือว่าเราเลี้ยว
เลี้ยวซ้ายครับซ้าย
อ๋อเราเลี้ยวซ้ายอันนี้มีรถมอเตอร์ไซค์มานะคะ
อืม อืม
เราให้สัญญาณไฟรอเขาไปก่อนนะคะ
อืม
แล้วด้านหลังก็มีรถมาแล้วด้านหน้าก็มีรถถอยออกมานะคะเราก็ชะลอความเร็วรอให้เขาไปก่อนนะคะ
ที่แท็กซี่เลี้ยวอะไรครับเลี้ยวซ้าย
ค่ะแล้วก็ เขาออกมาช้าๆนะคะ เราก็ตามไปช้าๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าแยกด้านซ้ายนะคะอ่าแล้วก็ให้สัญญาณไฟเขาเลี้ยวเหมือนกันนะคะทีนี้ก็เราก็ดูข้างหลัง
หมุนพวงมาลัยนะหมุนพวงมาลัยให้ดีๆเลย
นะคะ อ่า
เออหมุนพวงมาลัยให้ดีๆเลย
แล้วก็เลี้ยวเข้ามานะคะ
อ่า
ดู
ปั๊มบางจากนะครับเออปั๊มบางจาก
มีรถ จอดค่อนข้างเยอะนะคะ เราต้องระวังนิดนึงว่าจะมีรถออกมาหรือเปล่านะคะ ก็ขับด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้มีรถจอดด้านซ้ายค่อนข้างเยอะมาก มีคนจะข้ามถนนด้วยนะคะ แต่ว่าความเร็วของเรา คิดว่าแค่นี้พอที่จะป้องกันอุบัติเหตุได้นะคะ สามารถ เบรกได้ทันถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าปั๊มนะคะ เราก็ให้สัญญาณไฟดูรถคันข้างหลังมีข้างหน้ามีรถจะออกนะคะ เรา เขาจะออกแล้วล่ะค่ะ เราก็ <laughs> เราก็ชะลอให้เขาไปก่อนนะคะ ด้านหลังก็เห็นแล้วนะคะว่าเราให้สัญญาณว่าเราจะ ให้เขาไปก่อนนะคะ มีรถมอเตอร์ไซค์มานะคะ ก็เขาก็แซงกันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าปั๊มนะคะ เราก็ ให้สัญญาณไฟไว้ ด้านหลังทราบแล้วนะคะ ทราบสัญญาณไฟของเราแล้วนะคะ นี่เราก็เลี้ยวเข้าปั๊มไปนะคะ ด้านหน้าก็มีรถที่จอดรอแล้วก็จอด กำลังขับเข้าไปเติมน้ำมัน มีรถย้อนสอนออกมานะคะ แต่ว่าอยู่ในระยะที่มองเห็นกันนะคะ ก็